ทำสำเร็จเครื่องยนต์เจ็ตใหม่บินได้ด้วยพลังงานไฟฟ้า บริษัทดิวเซียนมอเตอร์ของแคนาดานะครับประสบความสำเร็จในการทดสอบเครื่องยนต์ E-Jet Motor ให้ประสิทธิภาพเทียบเท่ากับเครื่องยนต์เจ็ตที่ใช้น้ำมันแบบดั้งเดิมครับมอเตอร์ E-Jet นะครับใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าแม่เหล็กถาวรทำให้มันมีพละกำลังเหมือนกับเครื่องยนต์เจ็ตปกติ แต่ข้อดีคือมีน้ำหนักที่เบากว่า มีประสิทธิภาพในการแปลงพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลสูง และทนทานต่อการสึกหรอสูงครับโดยบริษัทเนี่ยยังออกแบบให้มันมีความยืดหยุ่นสูง สามารถนำไปปรับใช้กับเครื่องบินได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ครับ มอเตอร์ E-Jet นะครับคาดว่าจะส่งแรงขับได้มากกว่า แปดพัน ปอนด์ ซึ่งเทียบได้กับกำลังของเครื่องยนต์ที่ใช้ในเครื่องบินเจ็ต ซี อาร์ เจ หนึ่งร้อย ขนาด ห้าสิบ ที่นั่ง ซึ่งถ้าหากนำไปใช้งานจริงเนี่ยก็คงลดคาร์บอนได้จำนวนมากครับ แถมค่าโดยสารก็น่าจะถูกลงกว่าเดิมเยอะเลย อย่างไรก็ตามนะครับแม้จะมีเครื่องยนต์ที่ทรงพลังแล้วเนี่ยแต่หากเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าแล้วความท้าทายของเครื่องบินนั้นมีมากกว่าครับ เพราะว่าต้องสู้กับแรงโน้มถ่วงของโลก การแบกแบตเตอรี่หนักๆขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยอาจจะทำให้ได้ระยะทางการบินที่น้อยมาก จึงต้องรอการพัฒนาแบตนะครับที่สามารถเก็บประจุไฟได้จำนวนมาก และก็ต้องมีน้ำหนักที่เบาด้วยเช่นกันครับ